รุ่นที่สองนะคะ เพราะว่ารุ่นแรกคือพี่ใส่ไข่นะคะ
หานกสดให้ดู
แต่คือเขาบอกว่านกหนึ่งกุกเรียกใส่กุกเลี้ยงแล้วไม่ดี แต่สำหรับหนูนะสำหรับหนูตั้งแต่หนูเลี้ยงใส่ไข่มาก็คือถูกหวยบ่อยมากนะคะ แล้วก็ตั้งช่องมาไม่เคยมีปัญหานะคะ
ที่เรียกว่าเคาะข้างโรง
อืม
หรือกระทุ้งโรง
อืม
คือนกกี่กุกเรียกใส่กุก
อืม
บางคนบอกสองกุกบางคนบอกหนึ่งกุก
อืม
ก็เลยพูดกันให้ชัดๆเลยนะครับนกหนึ่งกุกเรียกใส่กุก เขาเรียกกระทุ้งโลง
สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ วันนี้มาเปิดประเด็นต่อนะคะ เราเคยมีมาแล้วนะ ตั้งแต่เราเปิดช่อง
ไม่ มีคนถามเข้ามาเยอะว่า
จ้ะ FC รุ่นใหม่ๆมือใหม่หัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ว่านกที่เรียกว่าเคาะข้างโรง
อืม
หรือกระทุ้งโลง
อืม
คือนกกี่กุกเรียกใส่กุก
อืม
บางคนบอกสองกุกบางคนบอกหนึ่งกุก
อืม
ก็เลยพูดกันให้ชัดๆเลยนะครับ นกหนึ่งกุกเรียกใส่กุก เขาเรียกกระทุ้งโลง
ภาษาภาคกลางนะ แต่ภาคอื่นกี่กุกไม่รู้
แต่ใช้คำว่าแต่
อ่ะ
ถามว่าบางคนบอกว่าเลี้ยงแล้วไม่ดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม อืม
เราไม่สามารถบังคับใครได้ นะครับถ้าใครจำเจ้า
ผมเลี้ยงมาแล้วหนึ่งรุ่นนะคะ
ใส่ไข่ ใครจำเจ้าใส่ไข่ได้ครับเป็นนกเฉลยที่หมานนะครับ
เป็นนกต่อที่ได้เฉลยหมาน
เป็น นกต่อที่ได้เฉลยหมานนะครับออกเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นนะครับ
เออ เออ
ก็เป็นเจ้าใส่ไข่เป็นนกหนึ่งกุกเรียกใส่กุก
จ้ะ
นะครับส่วนตัวนี้ รุ่นที่สอง
คนที่ให้เจ้าใส่ไข่มาคือพี่ถึก
ครับ
นะคะ พี่ถึกเขาถามเราตั้งแต่แรกแล้ว
คืออันนี้บอกก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่ยึดติดกับ
จ้ะ
นกหนึ่งกุกเรียกใส่กุกนะครับใครที่ยึดติดเราก็ไม่ได้ว่าเขาใครที่
จ้ะ อืมความเชื่อส่วนบุคคล
ว่าไม่ดีก็ไม่ต้องเลี้ยง
อืม
ใครที่ว่าดีก็เลี้ยงอันนี้คือมาแนะนำว่าเนี่ยผมก็เลี้ยง
อืม อืม
นะครับผมไม่ได้ซีเรียสบอกแล้วว่านก ไม่ได้ซีเรียสนะครับนอกจากดิ้น ดิ้นมากๆคือไม่เลี้ยง
อืม
แต่ตัวนี้ที่หางเขาหัก ที่สภาพเป็นอย่างนี้คือเขาจะออกตีอีกตัวหนึ่งเขาเป็นนกที่ดุมาก
อืมตลอด วันนี้ก็ได้พึ่งเขาในเนี่ย
สไตล์เขา
ได้โจทย์กับตัวอื่น
เดี๋ยวจะจดให้
เดี๋ยวจะเอาเสียงเขาให้ฟังนะคะทุกคน
นกตัวนี้นะครับหนึ่งกุกนานๆถึงจะมีสอง
อืม
นะครับนานๆก็จะหลุดคูอ่าง
อืม
นะครับก็
ซึ่งเขาเป็นลูกของเจ้าโอ่ง
ปกติแล้วยืนที่หนึ่งกุกนะครับเรียกใส่กุก
ใช่ไหม เขาเป็นลูกของเจ้าโอ่งใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้คือ
EP ที่สองเขาเรียกอะไร รุ่นที่สองเจนสอง
น่าจะติดแม่ครับเพราะหุ่นเดียวกับแม่เขาเลยครับอันนี้ไม่น่าจะมาสายพี่โอ่งน่าจะไปสายทางแม่เขา
อืม รุ่นที่สองนะคะ
นะครับ
เพราะว่ารุ่นแรกคือพี่ใส่ไข่นะคะ
หานกสดให้ดู
แต่คือเขาบอกว่านกหนึ่งกุกเรียกใส่กุกเลี้ยงแล้วไม่ดี
ครับ
แต่สำหรับหนูนะสำหรับหนูตั้งแต่หนูเลี้ยงใส่ไข่มาก็คือถูกหวยบ่อยมากนะคะ แล้วก็ตั้งช่องมาไม่เคยมีปัญหานะคะ
ก็ไม่มีตัวจดอ่ะ
ไม่มีตัวจด โอ้ยตั้งใจแหละ
ต้องเอาผ้าแดงมาจด
โอ้
ไม่มีตัวจดนะครับ
จะเชื่อดีไหมเนี่ยทุกคน ขออภัยในเสียงลูกหมาด้วยนะคะ พอดีเขาไม่สบายเลยต้องจับแยกไว้ คึกมากตัวเนี้ยทุกคนหนูบอกเลย ว่าดีมาก พี่อ้วนน่าจะถูก
เราไม่ได้เปิดแบ่งนะครับ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุก
ใช่พี่อ้วนน่าจะถูกโฉลกกับนกแบบนี้แหละ นกที่คนอื่นเลี้ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นความเชื่อครับ เราไม่ได้ว่าใครอยู่แล้ว ใครชอบก็เลี้ยงไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ
รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงหมาดังไปหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะทุกคน เดี๋ยวหนูลองไปอยู่ใกล้ๆได้ไหม
ไม่กลัว ได้
ไม่กลัวแต่เหยียบหนีอ่ะ
หนึ่งกุก เรียก กุกหนึ่งกุกนานๆนี้หลุดสองเรียกกุก แต่ไม่ได้เรียกกุกทุกคำ นะครับ มีนานๆหลุดคูอ่างนานๆมีคูก้อม มั่วไปหมดตัวเนี้ยครับสารพัดมาอะไรก็นักหนาก็ไม่รู้มีคูอ่างมีคูก้อม
<laughs> ได้หมดไง
ไหนๆดูความดุจะวิ่งใส่จะวิ่งใส่
วิ่งใส่ใคร
จะวิ่งใส่นู่นวิ่งใส่ชินจัง
อ๋อ วิ่งใส่ชินจัง โอเค นึกว่าจะวิ่งใส่แม่ไม่ใช่แล้ว
หิ้วนกผ่านไม่ได้ครับหิ้วนกผ่านมันเอาเลย
เหรอ อ่ะลอง
มันดุมากครับนก
ตัวนี้คือใครคะ โหดิน ข้าวปุ้น ชื่อข้าวปุ้น
ดิ้นเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกมา
ชื่อน้องข้าวปุ้น ตัวผู้ตัวเมียบลู ลูกใครคะเนี่ย
พี่โอ่ง
ลูกพี่โอ่งเหมือนกัน ทั้งคู่พ่อเดียวกันแต่นกคนละรุ่น ข้าวปุ้นสู้เขาลูก
เคยยกปีกนะข้าวปุ้นอ่ะ ใส่เลือดตึกใส่เลือดนี่หว่าเนี่ย
ศึกสายเลือดอะดิ ก็บอกพ่อเดียวกันคนละรุ่น
ข้าวปุ้นเล็บนิ้วกลางก็จะขาวทั้งสองเท้าเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ เล็บนิ้วกลางนะครับจะขาวทั้งคู่
พ่อเดียวกันทรงไม่หนีกันมาก
ดวงติดแม่ดวงติดพ่อ เคยเห็นเขายกปีกครั้งหนึ่งนะเจ้าข้าวปุ้น แต่ยกข้างเดียวนะครับ ก็เว่ามา เอาเร็ว
นั่นน่ะ กินอาหารโชว์เลยนั่น
เร็วเร็ว
โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ คือเราจะถ่ายเก็บไว้ว่างก็คือจะถ่ายเก็บทีเดียวไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการปลูกอ้อยอีกนะคะ ให้น้าสาวก็เลย เดี๋ยวตอนเย็นมันจะไม่ว่างนะคะ ก็ถ่ายเก็บไว้ก่อนแล้วก็ลงวันละตัวละตัวนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ